Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 4 มกราคมนะคะ กำลังจะไปทำงานนะคะ เป็นวันแรกของปีนะคะทุกคน ก็โชเฟอร์นะคะ จะไปส่งนะคะ <laughs> รถของเราไม่อยู่บ้านค่ะ มีคนยืมไปค่ะ ก็เลยขอร้องโชเฟอร์นะคะ ให้ขับไปส่งหน่อยนะคะ วันแรกนะคะ ค่ะ ยังสวัสดีปีใหม่นะคะ ยังอยู่ในช่วงปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะ จะพาไปดูนะคะ ที่ทำงานนะคะว่า
Unique in the
ที่
genre
วันนี้นะคะ
shall we say, text reporting.
รถติดไหมนะคะ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวชมวิวไปด้วยกันนะคะทุกคน อากาศที่โอ๊กแลนด์วันนี้นะคะ สดชื่นมากๆนะคะ มีแสงแดดออกมานะคะ องศาวันนี้ก็อยู่ที่ตอนเช้านะคะ 21 องศานะคะ ทุกคนคะ ถนนโคฮิมารามานะคะ เงียบค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวไปทำงานจะได้แบบว่าไปทันเนาะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเปิดทำงานแล้วนะคะ โรงเรียนก็เปิดอะไรเงี้ย โอ้โห รถเต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะ เราก็ตรงไปนะคะ ค่ะ รับอากาศสดชื่นสดชื่น แล้วก็ชมวิวตามถนนไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม พอเห็นรถอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ก็มีเยอะอยู่ ที่เขาขับสวนทางมาเนาะ ค่ะ ชมท้องฟ้าค่ะทุกคน ท้องฟ้านี่แบบสว่างไสวมากๆค่ะวันนี้ อันนี้ก็เป็นแยกนะคะ เซนต์ทอมสันสคูลนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ขาไปนี่ไม่มีรถมาก แต่ว่าขาเนี่ยขามานะคะ จะเห็นว่ามีรถสวนมาเยอะอยู่ค่ะ สงสัยมุ่งหน้าไปที่ city นะคะทุกคน แต่ของเรามุ่งหน้าออกชานเมืองค่ะ อันนี้แยกสัญจรนะคะทุกคน ด้านซ้ายมือนี่เป็นร้านขายผลไม้นะคะ จะเห็นป้ายนะคะ บอกนะคะ คือ Sun Hill ค่ะ ตรงนี้ชื่อร้านนะคะ Sun Hill ก็คือมันอยู่เนินนะคะ It's a Porsche black color. ค่ะที่ทำงานนะคะ มีเดอะแบงค์มอลล์นะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านมากนะคะ ก็ประมาณ 3-4 กิโลนะคะทุกคน ค่ะก็เป็นเดอะมอลล์ไม่ใหญ่มากค่ะ ค่ะมาถึงตรงนี้นะคะก็เป็น roundabout นะคะ คือวงเวียนนะคะ ค่ะมาถึงวงเวียนก็ต้องรอให้ด้านขวาไปก่อนนะคะ ค่ะก็ตรงนี้ก็คือถนนมีโดแบงค์นะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็ ขอขอบคุณโชเฟอร์นะคะ thank you โชเฟอร์นะคะ ที่ ขับรถมาส่งเราไปทำงานค่ะ คือ รถของเรานะคะก็ลูกสาวแกนะคะมาจาก ต่างประเทศนะคะ เขายืมไปใช้นะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ปกติเราก็จะขับรถมาเองนะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันแรกของการทำงานของ ซาลอนนะคะคุณผู้ชมที่มีเดอะแบงค์มอลล์เนี่ย ที่ร้านเขาปิด 10 วันนะคะ ค่ะวันนี้วันแรกนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี 4 มกราคมนะคะ ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ มีความปิติยินดีที่จะได้เริ่มงานวันแรกของปี พุทธศักราช 2567 นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากฉลองปีใหม่นะคะ ที่บ้านเกิดนะคะ ไปเยี่ยมญาตินะคะ ฉลองปีใหม่ร่วมกันแล้ว เดินทางกลับกรุงเทพมหานครหรือว่า ต่างจังหวัด นะคะ สถานที่ทำงานด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสดชื่นนะคะ แจ่มใสเบิกบาน สนุกกับการทำงานในปี 2567 นะคะ ให้โชคดีตลอดเส้นทางการ เดินทางของปีนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ ค่ะทุกคนคะแยกข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วนะคะ เราก็จะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ติ๊ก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  ค่ะนี่ค่ะเดอะมอลล์นะคะนี่ค่ะ มีเดอะแบงค์มอลล์นะคะทุกคน ค่ะขับมาวันนี้รถไม่ติดนะคะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางมานะคะ6 นาทีนะคะ6นาที ตอนนี้6นาที22วินาทีนะ ค่ะ ถ้ารถไม่ติดก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้ารถติดก็บวกไปนะคะ อีก2 3 4นาทีเนาะ โอเค แล้วเราจะลงไปแล้วนะคะ โอเค Thank you chauffeur นะคะ Thank you ค่ะ
Welcome.
อ้าวโชเฟอร์ say welcome. Would you like to go down to buy something? Okay. Thank you so much. โอเค คุณผู้ชมจะลงไปแล้วนะ I'm looking for my key. Have you seen the key? Carry this up. Where key? Have you seen key? โอเค ทุกคนคะ เราก็ โอเค โชเฟอร์ก็จะกลับเนาะ นี่ค่ะ รถโชเฟอร์ค่ะ ที่จอดรถนะคะ parking นะคะ อ๋อ วันนี้ยังเงียบอยู่เลยนะคะ เดอะมอลล์นะคะ ทุกคน ทุกคนคะอ๋อ นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะดูนะคะ นี่ค่ะบริษัท เข้าไปซิว่าใครมาแล้ว เข้ามาก่อน Good morning Tina. Happy New Year, my friend Tina. You come early, darling. Okay. Oh, Happy New Year. ขอบคุณนะคะ ได้ทำงานก่อนนะคะ